สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นี่แหละโอเค ยืนทำมะเขืออยู่จริงๆเออพ่อแม่มึง
3ตัวนี้ให้ตัดเล่นปอจะลองให้แบบนี้ดู
ไม่อยู่ตรงไหน
นะครับปอจะลองให้แบบนี้ดูนะ
ไม่ไปไหนอ่ะเฮ้ยมันอยู่ที่
หรือจะเอาเป็นแยกไปทุกคน
ไม่
มันจะเล่นง่ายกว่าไหม
ไม่ไหน คือโดนยิงก็แสดงว่านั่นแหละ โอ้
<laughs> บอกแต่8แทนน้องปอสันจักสิบ่มา8บอกกับบ่จักเนาะ แต่ว่าอยู่ในนี้ก็มี8แต่ว่าหลักๆอะครับก็คือ9ปอคิดว่า9ยังเหลือ นะครับคิดว่า9ยังเหลืออยู่ นะครับในความคิดของปอนะ ครับส่วนตัวได้9ส่วนตัวได้9นะครับ
เพื่อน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 
ส่วนตัวได้9นะ เลขวันศุกร์มันจะเป็น8เลขวันศุกร์มันจะเป็น8แต่ว่าพวกปอคิดได้9พวกปอคิดได้9พวกปอคิดได้ 9จ้ะคิดได้9
เหี้ยเลย สองคนจะทีนี้
793แล้วก็ไปรอแค่สายด่วนพอเด้อ พอให้ซ้ำนี่ล่ะ3ตัวนี้ไปตัดเล่นทุกคนเข้าใจคำว่าตัดเล่นไหมครับตัดเล่นไหมเข้าใจไหม เข้าใจบ่สุกมีเก่าแน่นอนจ้ะ ไม่จ้ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้น
คือ เออมันจะเล่นไปยัง
เข้า ใจไหมเข้าใจคำว่าตัดเล่นไหม ปอถามทุกคนก่อนเข้าใจไหม เดี๋ยวสิว่าอุ้ย น้องปอบ่ได้บอก
กูไม่คนเดียว
789ไม่รับค่ะจ้า ปอให้ตัดเล่นเอา เข้าใจอยู่เนาะ ใครชอบ
โอ้
โอเคสวย
คือ
ก็ซื้อ นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลย นะครับ ปอไม่ได้เขาเอิ้นว่าหยังวะ ปอบ่ได้อีหยังแล้วนะ ตัวนี้เลย
แพ้อีกแล้วอย่างเงี้ยต้อง last more ชอบ
ซ้ำนี้กับมีโฆษณา แบบนี้894 894จ้ะแมนซื้อตามนี้เลย ตัดเล่นผมยาวเร็วนะคะน้องปอปอสระผมทุกวันครับสระผมทุกวัน ทุกเช้า ซื้อ3ตัวติดไว้ในเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ปอให้ซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวรอสายด่วน ถูกก็ถูกตัดเล่นเอาเด้อ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ตัดเล่นเอานะ กดไลค์ไม่ขึ้นใช่ไหมไม่เป็นไร ปอให้แค่นี้แหละ ไปตัดเลนเอาเด้อพี่น้อง ถือกะถือกบ่ถือกะแล้วแต่ ให้ร้ายไปบ่ถือกะคือเก่า ชอบ76ใช่ไหม เลขอั้นเดี๋ยวก็หลายนะครับเล่นยาก รำคาญ คนสวย จ้าแล้วแต่เด้อผู้ใดทุนน้อยทุนหลายก็ซื้อตามนั้นล่ะครับ ทุนน้อยทุนหลายก็ซื้อตามนั้นล่ะเด้อ ให้ หลายโตไปก็ว่าหลายโพดแม่นๆๆซื้อส่ำนี้ล่ะถูกก็ถูกบ่ถูกก็ แล้วแต่ อั้นหลายหลายก็ บ่รู้ว่าปอจะบอกตัวใด คำนวณหลายก็โอ้ บ่เข้าก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ให้ได้ส่ำที่เราให้นั่นล่ะ เดี๋ยวรอสายด่วนเลยวันที่10รัฐบาลปล่อยแล้ว กินข้าวแลงไปจากคนน่ารักยังเลย ยังเลยจ้ายัง เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องไปแค่นี้แหละเด้อเดี๋ยวเราค่อยเจอกันอีกหนึ่งพุละมื้ออื่นพุละเดี๋ยวไล่ห้าน้อยคือเก่า เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน นะฝนตกอีกบ่บ่จ้าฝนบ่ตกจ้า ให้กำลังใจน้องสาวปังๆค่ะจ้ารวยๆเฮงๆเฮา เอาตามนี้เลยเนาะ เอาตามนี้เลยเด้อทุกคน นะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ นะครับวันพรุ่งนี้เลยบอกฮานอยพรุ่งนี้นะครับ เนาะ ติดตามน้องปอตลอดค่ะพักผ่อนนะคะจ๋าป่ะทุกคนเดี๋ยวเราพักผ่อนกันแล้วนะครับเดี๋ยวปอจะพักผ่อนแล้ว นะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่เนาะไปโกนหนวดก่อนพี่น้องไปแวกหนวดออกก่อนนะครับ นะครับไม่แชร์ก็ได้นะเดี๋ยวปอจะได้ลบไลฟ์สดนี้อยู่แล้วนะ ครับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ สวยขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม จ้ะโอเคนะครับปิดบ้านดีๆจ้าจ๋าขอบคุณมากจ้าปิดแล้ว <laughs> ปิดแล้วจ้ะ ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะจ๊ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย